คู่แรกของการถ่ายทอดสดฝ่ายแดงรุ่งแสงตะวันอสมโภชน์ฝ่ายน้ำเงินเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะครับ117 ปอนด์ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์ภูหลวงชื่นชอบโคตรมวยสารคามครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
เอาละครับคู่แรกนี่ก็เริ่มจะฉายแววแล้วนะครับจะครบ5ยกหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับหล่นให้กรรมการนับไปแล้วนะครับโดนซ้ายตรงๆทิ่มเข้าไปคางครับ เอาละครับเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับจะเช็คบินได้หรือเปล่านะครับ
โอ้โหนี่จอมน็อกเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมารุ่งแสงตะวันก็น็อกอย่างเดียว3ไฟต์หลังครับเพลิงพยัคฆ์บวกแล้วบวกแล้วครับ ว่าคู่นี้นี่ดูทรงแล้วไม่น่าจะเกินครึ่งทางครับ
โอ้โหนี่ครับวันนี้แม่จะรีบไปลอยกระทงเลยไง <laughs> เอ้าโอ้ยรุ่งแสงตะวันแม่ได้นับไปแล้วนะครับต้นเกมโอ้โหแต่ว่าเพลิงพยัคฆ์แม่ฟื้นแล้วครับตอนนี้แม่ก็อาจจะ 8-90% แล้วละครับตอนนี้สติสัมปชัญญะ ดูโอ้ยรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก10 ปีนะครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับ21 โชว์รูม19 ศูนย์บริการนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ครับนี่ครับโอ้โหดูมาเอาแลกกันแบบนี้ดูครับยก3เข้มข้นเล้าใจมามีพี่ๆแฟนมวยใจดีอัดฉีดฝ่ายน้ำเงินมาด้วยครับเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงโอ้โหดูมาเอานี่ครับเอาศอกไปโอ้โหแต่ว่าดูครับมาดูทรงมวยความเป็นมวยนี่น้ำเงินนะครับแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงครับพี่อาลี
โอ้โหดูว่าได้ยาฉีดไปนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีศอกไล่สับเป็นการใหญ่เลยนะครับในช่วงต้นยกมาดูมาถึงจังหวะนี้โอ้โหเริ่มจะเบียดอีกแล้วนะครับรุ่งแสงตะวันไหนนี่ชัดเจนนะครับได้ใหญ่ด้วยจะซวกแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆแต่ก็ยังประมาทไม่ได้อย่างที่บอกนะครับ
โอ้ย
เพลิงพยัคฆ์ก็ยังมีฮึดอยู่นะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายศอกซ้ายบวกอยู่ตลอดครับ
โอ้โหดูเดือดเลยครับ ยกนี้ยก3ครับรุ่งแสงตะวันอาจารย์สมโภชแดงครับเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงมาน้ำเงินโดนแล้วทำท่าสะดุ้งแล้วครับขาเน้นช่วงล่างเป็นการใหญ่ครับพยายามจะสวนหมัดอยู่แต่โอ้โหไม่ไหวครับโดนแทงแต่ว่ากรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับพี่บอล
อ่ะนี่ครับมาแต่ว่าแดงก็เร่งเยอะถ้าเร่งแล้วเก็บไม่ได้นี่ ก็น่าคิดเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำเงินมาต้องประคองตัวป้องกันตัวให้ดีก่อนครับโอ้โหแต่ว่าก็ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋พอสมควรเอานี่ครับ มาเดี๋ยวก่อนโอ้ยเข่ามาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโอ้โหดูครับ มาแกดูเล็กกว่าเห็นแล้วครับแต่ว่าหัวใจครับเอาตอนนี้โอ้ย โอ้โหไม่ไหวครับโอ้ดูครับ มา โอ้โหขนาดบรรยายยังเหนื่อยเลยครับพี่อาลี
สู้ยิบตาจริงๆนะครับโดนไปเยอะมากเลยครับแต่ก็กัดฟันบวกอยู่ตลอด เล็กกับใหญ่นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับเพลิงพยัคฆ์ เอามาดูว่า ชนะน็อกมานี่หลายไฟติดต่อกันแล้วนะครับรุ่งแสงตะวันไฟหน้าจะเป็นอย่างไรหัวนี่ปูดเลยนะครับโดนบวกศอกเข้าไป
โอ้โหแค่คู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ของเราครับโอ้โหนี่ครับ ว่าจุดเกิดเหตุมันโดน เจาะยางไปก่อนแล้วนี่ครับโอ้โห ไปก้มมาครับ ว่าแกก็เสยด้วยเข่ามาเลยครับ กรรมการขาชี้ฟ้าไปด้วยครับนับไปถึง5แล้วก็ยุติการชกเลยครับเพราะว่า มาดูว่าไม่ไหวอะครับเนี่ยครับไปก้มพอดีเลยครับแล้วก็ ปัง หงายท้องเลยครับ น็อกได้อย่างสวยสดงดงามครับแล้วก็เป็นชัยชนะของรุ่งแสงตะวันอาจารย์สมโภชน์ครับน็อก ติดต่อเป็นครั้งที่4ด้วยครับ
ครับว่าช็อตสุดท้ายแทงหน้าเลยครับ